ได้จัดให้มีพระธรรมเทศนาในโอกาสนี้ นับว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง เพราะเรื่องของการฟังธรรมเป็นเรื่องสำคัญ โบราณท่านกล่าวว่าสังขารจะสวย
ครับวันนี้ขอนำท่านมาที่วัดกุดเป่งอำเภอวารินชำราบนะครับ ส่งดวงวิญญาณของคุณแม่สมัครศรีโพงาม ผู้วายชนนะครับ วัดกุดเป่ง อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 23 กันยายน 2567 คุณแม่สมัครศรีก็เป็นชาวบ้านห้วยตำบลบ่อหงอำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ เสียชีวิตลงก็ได้นำร่างอนุวิญญาณมาประกอบพิธีที่นี่ครับ ครับสำหรับญาติพี่น้องที่เดินทางมาจากใกล้ๆก็เท่าที่เห็นในจอภาพนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายของคุณแม่สมัครศรีโพงาม อดีตข้าราชการครูโรงเรียนบ้านบัวหง ตำบลบัวหงอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ นี่คือครั้งสุดท้ายที่ เห็นร่างอันไร้วิญญาณของคุณแม่สมัครศรีโพงามนอนสงบนิ่งอยู่ในหีบเย็นนะครับ วัดกุดเป่งอำเภอวารินชำราบ ซึ่งเป็นฌาปนสถานภายในอาคารนะครับ
การธรรมเป็นเรื่องสำคัญ โบราณท่านกล่าวว่า สังขารจะสวย
วัดตรงนี้ที่เรียกวัดกุดเป่งชื่อจริงเป็นวัดประชาพิทักษ์นะครับ ประชาพิทักษ์ ร่างอนุวิญญาณของคุณแม่สมัครศรีโพงามตั้ง ไว้บนฌาปนสถาน เป็นที่เรียบร้อยนะ ครับนี่คือรายชื่อ คณะเจ้าภาพที่มาเป็นเจ้าภาพในการสวดอภิธรรม ให้กับร่างและวิญญาณของคุณครูสมัครศรีโพงามตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน 2567 นะครับ อันนี้เป็นวัด ประชาพิทักษ์หรือว่าวัดกุดเป่ง วันนี้วันที่ 23 นะครับ ญาติพี่น้องก็ เท่าที่เห็นนะครับ นี่คือน้องชาย คนเล็กนะครับคุณพ่อธนุชัย ชูพันธ์ ตอนนี้ขาบดีละแขวกะว่องละ นี่คือพี่น้อง ทางบ้านห้วย พ่อใหญ่ถาวรพ่อใหญ่เหลิม แล้วก็ คุณลุงประสิทธิ์ ก็เจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพใหญ่ ยังได้โบโหละทองคำตกอยู่นี่แล้วก็ว่าต้องรับเอา ทองคำก่อนใหญ่ นะครับ ครับมาถึงตรงนี้ก็ยังมีหน้าเก่าๆผู้ใดกินคำใหญ่คำหน่อยบ่หัวท้ายไปเนี่ย ก็เป็นแม่ครัวจากบ้านห้วยตำบลบ่อหุ่งมาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า เดินทางมาไกลมาตั้งแต่2 โมงเช้า โดยการนำทีมของป้าครูอ๋อง ป้าครูอ๋อง ตื่นแต่ตี 5พุ่นถ้าคนที่มาหยังเอากระเดียกกระเดียก
มาผ้าแวไข่ เอาหอยมานั่งอยู่ตัวเมีย
มันละดีข่อยละแวะกินเขาวแล้ววังหันกินเขาวก็ขาหมูแสบจนว่า ข่อยหัวแล้วมาหอดวัดนี่จะมาพ่อแม่ครัวผู้เก่า
มานั่งเฝ้าวัดอยู่
เอากินอยู่ดอกผู้ใหญ่บ้านเขามาแต่เมียผู้ใหญ่บ้านมา
โอ้ผู้ใหญ่บ้านมันสิมาเองน่ะล่ะ
ทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ
ครับหลังจากที่นำร่างไร้วิญญาณของคุณครูสมัครศรีโพงามขึ้น
อิมินาสกาเรนะ
ตั้งบนฌาปนสถานเรียบร้อยต่อไปจะเป็นพิธีสงฆ์นะครับ
ตังพุทธังอภิปูชยามา
จะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์
อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ทุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรย
ครับหลังจากที่
ทุกท่านอยู่ในท่าพนมมือนะครับ
ไหว้พระรับศีลเสร็จเรียบร้อยคุณพ่อสากลศรีโสดาธาตุ จุดเทียนส่องธรรมมีการแสดงธรรมาสน์มีการแสดงธรรมเทศนาหนึ่งธรรมะหนึ่งกันหน้าศพครับ
ปฏิ ปาตัญชลีอัน ทิวารังอายาจา สันติปสันตา ปาราชา ราชาติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกรรมปิมังปัจจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ชีวิตังพยาธิกาโลจะ เอหะทิเขปนังคติปัญเจเต ชีวโลกัสมิงอนิมิตตานะ นายเรตี ขอกราบคารวะหลวงพ่อพระครูวิมลวราภรณ์เจ้าอาวาส วัดประชาพิทักษ์และพระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ณ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในอนิมิตตธรรมกถาปรารภ งานบำเพ็ญกุศลศพ คุณแม่สมัครศรีโพงาม พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพเพื่ออุทิศผลานิสงส์ ได้จัดให้มีพระธรรมเทศนาในโอกาสนี้ นับว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง เพราะเรื่องของการฟังธรรมเป็นเรื่องสำคัญ โบราณท่านกล่าวว่า สังขารจะสวยตามหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นเสมือนหนึ่งกฎจราจรแห่งชีวิตแล้ว ชีวิตก็จะปลอดภัยได้รับความร่มเย็นเป็นสุข เพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมเทศนาจึงต้องฟังให้รู้เรื่อง จำให้ได้แล้วนำไปปฏิบัติ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ
การแสดงธรรมเทศนาย่อๆนะครับ พุทธเจ้าก็ได้
มาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ
บทสรุปลง ย่อๆนะครับ
อะภิวาทนาสีลิสนิจัง
การเกิดแก่เจ็บตาย วันนี้วันที่ 23 เดือนกันยายน 2567
วุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโน
ที่วัดประชาพิทักษ์กุดเป่ง
สุขัง พ ลัง
อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี งานฌาปนกิจศพคุณครูสมัครศรีโพงามหรือว่าคุณแม่สมัครศรีโพงามครับ
พระอาจารย์พระราดอน วัดประชาพิทักษ์ลำดับต่อไปก็จะเป็นการสวดมาติกาบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเป็นทักษิณานุปทานให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่สมัครศรีโพงาม มัญญังพันเตธัมมะสังคิ
สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะ ธัมมา สุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา ทุกขามาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา วิ ปากธัมมาวิปากธัมมาธัม เนววิปากนาวิปากธรรมะธรรมา อุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมา อวิตกาวิจาราธัมมา อิติสา ภะกะธัมมาสุขสะภะกะธัมมาอุเบกขาสะภะกะธัมมา ตัสสะเนนะปะหานะปะธัมมา วานายปะหานะปะธัมมา
ผมนายพัชรินทร์เฉลิมวงศ์ข้าราชการบำนาญปฏิบัติงานจิตอาสา ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพให้ทำหน้าที่พิธีกรในช่วงพิธีการฌาปนกิจศพ คุณแม่สมัครศรีโพงามวันนี้ ที่ได้กรุณาเสียสละเวลามาร่วมงานฌาปนกิจศพคุณแม่สมัครศรีโพงาม รวมถึงท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลศพตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน ถึงวันที่ 22 กันยายนเป็นสาธารณประโยชน์ เชิญครับ สำหรับรายการพัดลมนะครับให้ ผู้ที่ได้รับมอบ รับในช่วง
ตอนนั้นบ่เจ้าภาพ
เสร็จพิธีนะครับ
สองคนตอนนั้น ให้ซุ่มเล็กหน่อยนั่งให้ซุ่มผู้ใหญ่เขายืนเนาะ
เจ้าภาพมีจิตศรัทธาเป็นกุศลที่จะบริจาคทรัพย์
นี่ครับบ่ไปกัน
และพัดลมจำนวน10 รายการ
นุ่มหน่อย
1. มอบให้วัดประชาพิทักษ์เรียนเชิญ ท่านสุทินส่งเสริมไวยาวัจกรรับมอบกับเจ้าภาพเชิญครับ
สองเป็นวัดปันห้วยนะครับ
บ้านทุ่งไผ่พัฒนานุสรณ์อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ตำรวจรุ่น 52 มีเงินพร้อมพัดลม
ศรีสะเกษ เรียนเชิญกลุ่มเพื่อนศรีสะเกษรับมอบกับเจ้าภาพครับ อำเภอราศีไสยจังหวัดศรีสะเกษ ครับ
ครับต่อไปจะเป็นการทอดผ้า
เป็นผู้กำกับ
หน้าศพนะครับ มีคณะกรรมการของชุมชนกุดเป่ง วัยรุ่นทั้งนั้นนะครับที่จะมาทำหน้าที่
ซึ่งถือว่าเป็นจิตอาสานะครับ มาช่วยเหลือชุมชน
คารวะผู้วายชน แยกปฏิบัติหน้าที่
และเกียรติอย่างสูงจากพันตำรวจโทสุทธิพงศ์ศรีกุลบุตร รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรโพธิ์ศรีสุวรรณ กราบนิมนต์ท่านอาจารย์ไพบูลย์สุชาติโตเลขานุการเจ้าคณะตำบลวารินชำราบและโปรดพิจารณาพักผ้าไตรบังสุกุล กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปัชฌวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโนอุปัชชิตวานิรุชันติ
กราบนิมนต์พระคุณท่านจำนวนสองรูปได้พิจารณาพระผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ครับ กราบนิมนต์ครับ
ท่านครับฝั่งทางนี้ครับ ครับผมขออนุญาตครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข
กราบนิมนต์พระคุณท่านจำนวนสองรูปได้โปรดพิจารณาพักผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ครับ กราบนิมนต์
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
หลังจากพิธีกรได้นำเรียนประวัติของคุณแม่สมัครศรี โพงาม ท่านประธานพาคณะยืน สงบนิ่ง1 นาทีก่อนที่จะได้ขึ้นทอดผ้า บังสุกุลฉบับสุด ไตรสุดท้ายนะครับ ผ้าไตรบังสุกุล
ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ
ต่อไปประธานในพิธีจะได้ขึ้นทอดผ้าไตร บังสุกุล ถือว่าเสร็จพิธีนะครับ
นิมนต์บุษราภรณ์เจ้าคณะตำบลวารินชำราบ เจ้าวาดวัดประชาพิทักษ์ประธานฝ่ายสงฆ์และโปรดพิจารณาพับผ้าไตรบังสุกุล ในการนี้ได้มอบหมายให้ท่านพระอาจารย์พจน์กิติปุญโญผู้ช่วยเจ้าวาด วัดปฏิบัติหน้าที่แทนกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทาวายาธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโมสุโข
ต่อไปทางท่านประธานก็จะได้ประกอบ
เรียน เชิญเจ้าภาพที่เชิญบันไดเมรุเพื่อถวายธงบาทณวาระอย่างนี้เลยนะครับเจ้าภาพครับ ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยครับ
ต่อด้วยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ดอกไม้จันทร์ ครับในวันนี้นะครับคณะเจ้าภาพได้รับเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับจากท่านผู้มีเกียรติ โดยมีท่าน ณัฐวุฒิ สิงห์จันทร์นะครับ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญนะครับท่าน รับ เป็นประธานในพิธีวันนี้ท่านเสียสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธาน และหลายๆท่านนะครับวันนี้ท่าน ได้เดินทางมาไกลนะครับ จากอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับครั้งหนึ่งผมเคยเป็นปลัดอาวุโสที่นั่นนะครับ ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเห็นป้ายยังเลย
ครับสำหรับ วันนี้วันที่ 23 กันยายน 2567 นะครับ
แต่เมื่อ ปี 2540 กว่าๆนะครับ
ที่วัดประชาพิทักษ์หรือวัดกุดเป่ง
20 กว่าปีมาแล้วนะครับ
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ในงานฌาปนกิจศพคุณแม่ครูสมัครศรีโพงาม สิริอายุ 71 ปีนะครับ
ครับเมื่อทุกท่านได้วางดอกไม้จันทร์แล้วนะครับ
มีพี่น้องญาติมิตรมาตามสมควรตามที่เห็น
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ในวิดีทัศน์นะครับบันทึกภาพเอาไว้
เรียนเชิญทุกท่านเลยร่วมวางดอกไม้จันทร์เพื่อ
ให้ลูกๆหลานๆหรือว่าทุกท่าน
ส่งดวงวิญญาณนะครับของคุณแม่
ที่ไม่ได้มาวันนี้ได้รับชมกันพอสมควรนะครับ
ไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพนะครับ
โดยกับผมครูสุนีจำปี
ด้วยบุญด้วยกุศลที่ทุกท่านได้บำเพ็ญมาร่วมสร้างมานะครับ
ผู้บันทึกภาพผู้บรรยายก็บรรยายตามเสร็จตามควร เป็นบางครั้งนะครับก็ให้ท่านที่
ขออำนวยอวยผล
ได้มาวันนี้ได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
อำนวยผลและท่านดลบันดาลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดในสิ่งที่ชอบ ประกอบในสิ่งที่เป็นธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นสำเร็จผลในทุกๆประการ หากท่านเดินทางกลับนะครับก็ขอให้ท่านเดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัย
ก็เสร็จสิ้นลงด้วยดีนะครับก็เสร็จสิ้นลงด้วยดี
และผมขอจบการปฏิบัติที่พิธีกรในวันนี้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็มีลูกๆหลานๆจากทางบ้านทุ่งชัยจากลูกสะใภ้ จากลูกชาย พี่น้องญาติมิตรจากอำนาจเจริญจากอุบลราชธานีเพื่อนๆ ของทางลูกชาย ก็ เหมือนกันนะครับท่านใดก็ดูกันเอาเองนะครับสำหรับ YouTube ชุดนี้ ก็บันทึกภาพเอาไว้ให้ท่านได้เห็นได้ชม
ท่านเศรษฐีชมเชิญ
ครับก็คิดว่าการบันทึกภาพวันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับในการไว้อาลัยครูจากไป อย่างน้อยๆท่านก็เคยเป็นครูนะครับได้สอนลูกสอนหลาน สั่งสอนศิษย์ให้เป็น คนพลเมืองดีมานะครับ คุณครูสมัครศรีโพงาม สิริอายุ 71 ปี ครับ ครับท่านนิยมชัยชัยมณีบอกว่าเพื่อนคนเดียวที่เหลืออยู่นะครับ จากจังหวัดศรีสะเกษไป นะครับ
ได้จัดให้มีพระธรรมเทศนาในโอกาสนี้ นับว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง เพราะเรื่องของการฟังธรรมเป็นเรื่องสำคัญ โบราณท่านกล่าวว่าสังขารจะสวย